เปิดร้านจัดดอกไม้ที่คอนโด เราเปิดก่อนวันวาเลนไทน์สองอาทิตย์ เราก็มา รับเลย เท่าไหร่ก็มา เราจำได้ว่าวันนั้นนะเรารับออเดอร์ไปทั้งหมด สองร้อย กว่าช่อ ได้มาประมาณเกือบ สองแสน แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าฉันต้องเริ่มทำตั้งแต่วันไหนพอถึงเวลา ก็พยายามเร่ง ปรากฏว่ามันไม่ทันจริงๆ ลูกค้าโทรมา โอ้โห สายแทบจะไหม้เลย โชว์ชนกัน มีแบบไปตามเพื่อนอะ สี่ห้าคนมาแบบรุมด่าเรา ใช้คำว่าเละเทะเลยอะ กลายเป็นวันนั้นอะติดลบประมาณ ห้าหกหมื่นนะคะ บทเรียนเราได้มาแล้ว เราจะทำยังไงให้มันเป็น part ที่มันดีที่สุด แต่เราอะไม่อยากทำที่คอนโดละ แต่ฉันไม่ได้มีเงินอะกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยมีขาย ชุดที่เราปล่อยเช่าเนี่ยขายไปให้หมด ตุ๊กตาที่สะสมมา ขายหมด บอกตัวเองว่าห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินจองแล้ว เราจะไม่พลาดแบบครั้งที่แล้ว แล้วเราจะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้ว เท่าไหร่เราก็ต้องสู้ จากวันแรกจนถึงวันนี้ห้าเดือน เดือนที่พีคที่สุดคือแน่นทุกรอบ รายได้ประมาณ ห้าแสน ก่อนหน้านี้คือทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ช่วงโควิด มีโอกาสได้ work from home เราก็ได้ลองทำแบบลองจับธุรกิจออนไลน์หลายอย่าง ไปเจอร้านเช่าชุด เช่าชุดหนึ่งอะค่ะ สมมติชุดราคา สองพัน เราปล่อยเช่าในราคาชุดละ สามร้อย ก็ทำเช่าชุดมาได้สักระยะหนึ่ง เริ่มมีความคิดแล้วอยากจะออกจากงานประจำ ประจวบเหมาะไปจะไปรับปริญญารุ่นน้อง จะต้องซื้อดอกไม้ให้รุ่นน้อง มีรุ่นน้องประมาณแบบ สิบ คน ยี่สิบ คนอย่างเงี้ย ถ้าเราจะต้องไปซื้อให้ทุกคนอะมันก็ค่อนข้างใช้งบเยอะ เราก็เลยแบบเฮ้ยหรือเราจะลองทำเอง เราก็ไปเจอใน Facebook เป็นกลุ่มในตลาดปากคลอง เราก็ทักไปหาเขาว่าพี่คะมีดอกกุหลาบขายเราไหม เขาก็บอกว่ามีแพ็คละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แล้วแต่เกรดเราก็ให้แมสไปรับ แล้วเราก็มานั่งที่คอนโดอยู่กับเพื่อน เอาไงดี มันก็บอกว่าก็ดู YouTube สิ ทำตั้งแต่สามโมงเย็นกว่าจะได้วันนั้นนะติดตีสามตีสี่อะ ทั้งๆที่เป็นกุหลาบช่อเดียวค่ะ ห่อธรรมดาเลย ทีนี้ก็เลยกลับมา เฮ้ย หรือเราจะธุรกิจนี้ดี ก็สร้าง Account IG ขึ้นมา แล้วเราก็เอาภาพจากไหนอะทีเนี้ย อ่ะโอเค ขอยืมหน่อยละกัน Pinterest ประมาณ สองสาม วันเนี่ยค่ะ ก็มีลูกค้าทักมา ช่อแรกจำได้เป็นดอกพีโอนี่สีขาว แต่เราก็คุยกับลูกค้าว่า อันนี้มันไม่ใช่ภาพของเรานะ เราอะทำให้ได้ในบริบทนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เขาก็โอเค ทีนี้มาพูดถึง part เรื่องห่อ ก็เลยไปสั่งดอกไม้จากร้านร้านหนึ่งมา แกะดูปุ๊บ อ๋อ มันเป็นแบบนี้แบบนี้ เขาเอาเทปใสพันตรงนี้นะ กระดาษเขาตัดขนาดประมาณนี้ โอเค เริ่ม สี่ชั่วโมงค่ะ ก็ออกมาสำเร็จ เขาสั่งอะค่ะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ไม่รู้ว่าพีโอนี่ ห้าดอกก็ หกร้อยห้าสิบ บาทแล้ว กระดาษยกม้วน กระดาษสายยกม้วน ริบบิ้นยกม้วน วันนั้นก็คือแบบ สามพัน อะไม่ได้คิดเลยว่าขาดทุนอะไร สบายใจ happy คิดแค่ว่าฉันขายได้ ฉันได้ลูกค้าแล้ว แล้วร้านนะคะไปประจวบเหมาะจะวาเลนไทน์ เราก็มา รับเลย เท่าไหร่ก็มา เราจำได้ว่าวันนั้นนะเรารับออเดอร์ไปทั้งหมด สองร้อย กว่าช่อ ได้มาประมาณเกือบ สองแสน ตอนที่รับออเดอร์มันดีมาก มันฟิน มีเงินแบบในบัญชีคือ สองแสน ชีวิตนี่ฉันไม่เคยมีเลย ภาพมันสวยงามมาก จัดห้องว่าเอามุมนี้ห่อนะ เอามุมนี้ตั้งดอกไม้ มีเรากับแฟนเดี๋ยวเอาแม่มาช่วยเด็ดดอกไม้ ในความเป็นจริงคือเราไม่รู้ว่าเราต้องทำล่วงหน้ากี่วัน ทำสิบสามก็ได้ สิบสามยังไปเดินปากคลองซื้อดอกไม้อยู่เลยก็ถามไปก่อนดอกอาคาร์เนชั่นเท่าไหร่คะ เขาก็บอกอ่ะร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเดินดูก่อน เดินกลับมา มันเลยเที่ยงคืนไปแล้ว จากร้อยหนึ่งขึ้นไปสี่ร้อยกุหลาบเนี่ยช็อกสุดแล้ว ตอนแรกแบบสองร้อยห้าสิบพอกลับมาอีกทีแปดเก้าร้อยบางทีไม่มีของด้วย แล้วทีนี้ทำยังไง แล้วฉันจะเอาดอกไม้ที่ไหนทำให้ลูกค้า มันก็จะมีร้านที่แพงเอาหมด ซื้อมาหมดพอถึงเวลา สิบสาม กลับมาประมาณเที่ยงคืนข้ามสิบสี่แล้ว เริ่มห่อช่อแรกได้ประมาณตีสองตีสามแล้วอะแล้วเดี๋ยวแปดโมงเช้าเนี่ยจะต้องเริ่มส่งแล้วอะก็พยายามเร่ง พอสิบโมงลูกค้าสิบเอ็ดโมงทักมาแล้ว ยังไม่ได้ทำเลย บอกว่าได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเร่งให้อ้างไปหมดอะเดี๋ยวแมสแมสยังไม่เข้ามาอะไรแบบมันมั่วไปหมดมันคือชุลมุนมาก ลูกค้าโทรมาโอ้โหสายแทบจะไหม้เลยโชว์ชนกันมีแบบไปตามเพื่อนอะสี่ห้าคนมาแบบลุมด่าเราแต่เราก็ไม่ได้แบบจะนอยอะไรในใจอะมันคิดแค่ว่าก็ช่างมันดิทำไม่ทันก็โอนเงินคืนไปเราคิดแค่นั้นเลยเท่ากับว่าวันนั้นทำไปประมาณหกสิบเจ็ดสิบไม่ถึงด้วยซ้ำอะเราก็แบบโอเคโอนเงินคืนไปเยอะมากกลายเป็นวันนั้นอะติดลบประมาณ ห้าหกหมื่นนะคะ จนมีลูกค้าทักมาแบบรู้ไหมคะว่าเทศกาลหนึ่งเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวนะเราตั้งใจให้แฟนเรานะแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยแฟนเราจะรู้สึกยังไงแล้วเราจะต้องไปหาดอกไม้ให้เขาตอนนั้นยังไง โหอันนั้นมันดาวมากค่ะมันแบบจริงว่ะเขามาลงทุนจ่ายเงินเราเพื่อแลกกับช่อดอกไม้ที่มัน สองสามวันมันก็เหี่ยวแล้วอะแล้วทำไมเราถึงไม่ใส่ใจกับเขาขนาดนั้น เราก็เลยมาคิดเก็บเป็นการบ้านโหเครียดมากแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาด้วยการดอกไม้ที่เรายังมีอยู่เราก็เอามาทำแล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้าก็คือคืนเงินเขาไปแล้วเราก็เขียนการ์ดประมาณว่าเราขอโทษด้วยนะคือแฟนคุณนะตั้งใจมากในการที่จะซื้อดอกไม้ให้กับคุณแต่มันเป็นผิดความผิดพลาดของทางเราเองก็มีทั้งขอบคุณที่ยังรับผิดชอบก็มีทั้งที่ยังว่าเราเหมือนเดิมมันมีทั้งสองอย่าง สิ่งที่เราได้มากที่สุดเลยนะคะคือเราไม่ควรจะละเลยความรู้สึกใครต่อให้มันจะไม่ใช่คนใกล้ตัวของเราก็ตามอะค่ะเราจะมาคิดแค่ว่าก็เอาเงินคืนไปดิเราไม่ได้โกงคุณนี่เราจะมาคิดแค่นี้มันไม่ได้เลยบทเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรทำอะไรที่มันไวเกินไปให้มันมี step ว่าโอเคฉันอยากเปิดร้านดอกไม้ฉันต้องลองไปดูที่ปากคลองนะปีนี้ฉันเพิ่งเปิดวันวาเลนไทน์ปีแรกเรารับน้อยๆก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยบทเรียนเราได้มาแล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็น part ที่มันดีที่สุดนั้นเราลอง rebrand ดูแต่เราอะไม่อยากทำที่คอนโดละ เพราะว่าคอนโดมันไม่ได้ตอบโจทย์ให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างขนาดนั้นหรอกก็คุยกับแฟนว่าฉันอยากทำธุรกิจตัวนี้จังเลยแต่ฉันไม่ได้มีเงินอะแฟนก็บอกโอเคนั้นฉันลงขันให้ยืม สองหมื่น กระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยมีขายชุดที่เราปล่อยเช่าเนี่ยขายไปให้หมดขายมือสองชุดละพันชุดละสองพันตุ๊กตาที่สะสมมา ขายหมด ช่วงแรกก็คืออยู่ในช่วงบ้าบอเลยค่ะ สติเสียเลยสองคนกับแฟนมาร้านแบบวันหนึ่งลูกค้าโต๊ะหนึ่งลงดอกไม้แทบจะทุกวันอะวันละ สองพัน สามพัน อยากได้ภาพ อย่างน้อยๆเราต้องมีภาพเพื่อไปโปรโมทมันเป็นจังหวะที่แบบมันไม่ไหวแล้วอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบท้อแต่คือมันไม่ไม่ไหวในเวที่จะเอาอะไรมาทำเงินที่ไหนมาทำต่ออะไรเงี้ย เราก็เลยคิดไอ้ Workshop ตัวเนี้ยเพื่อมาเปิดการมองเห็นให้กับลูกค้า อย่างแบบมีลูกค้าจะมา Workshop เขาก็จะรู้ว่าร้านเราก็รับจัดนะ วันหนึ่งเขามีโอกาสใช้ เขาก็จะกลับมาสั่งกับเรา ก็หมั่นทำคอนเทนต์ถ่าย TikTok ถ่ายอะไรทำทุกอย่างค่ะ เต้นบ้าๆบอๆสองคนกับแฟนก็ทำโชคดีคลิปมัน mass เหมือนลืมตาได้พอดีเลยอะลูกค้าก็ทยอยมาจอง เดือนนั้นอะเป็นเดือนที่ peak ที่สุดแล้วรายได้ประมาณ ห้าแสนสิงหาเนี่ยคือแน่นทุกรอบบอกตัวเองว่าห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินจองแล้ว เราจะไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วแล้วเราจะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้ว เท่าไหร่เราก็ต้องสู้ ร้านบันนี่บูมของเรานะคะ เรียกว่าร้านคาเฟ่ดอกไม้ที่มีบริการรับจัดดอกไม้ออนไลน์ กับบริการ Workshop จัดดอกไม้ด้วยตัวเอง ภายใต้คอนเซปต์ว่า Workshop Flower in Your Hand บริการรับจัดเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ส่วนเรื่อง Workshop การจัดดอกไม้ของเราจะมีประมาณ สี่ ประเภทนะคะ ก็มีแบบแจกันนะคะ แบบช่อ แบบกระเช้า เป็นกระเช้ากระดาษ แล้วก็แบบกล่องค่ะ แบบเป็นบล็อก เริ่มต้นนะคะก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิ่งที่ลูกค้าจะได้เลยคือ ลูกค้าก็จะได้ดอกไม้ในปริมาณที่เราเตรียมไว้ให้แล้วก็มีเครื่องดื่มหนึ่งอย่าง แล้วก็ขนมประจำวัน ก่อนกลับลูกค้าก็จะได้รูปถ่ายโพลารอยด์จากเราหนึ่งรูป ก่อนลูกค้าเข้ามาทำ Workshop นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าต้อง book เข้ามาก่อน เพื่อที่เราจะต้องเตรียมดอกไม้ ลูกค้าจะต้องเลือกว่าอยากได้โทนสีดอกไม้แบบไหน สามารถส่งเป็นภาพเป็น reference แล้วเราก็จะจัดเตรียมดอกไม้ตามเฉดสีที่ลูกค้าต้องการไว้ให้ ร้านบันนี่บูมของเรานะคะ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง บี ที เอส บางจาก บริการรับจัดดอกไม้กับ Workshop สามารถทักมาที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ แอท บันนี่บูม หรือว่าไปส่องรูปผ่าน Facebook หรือว่า IG ก็ได้ค่ะ ทักมาได้นะคะ มีแอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ